สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการ Zero One นะคะ วันนี้ก็มาเล่นกับ Slendytubbies นะคะ สองดี นะคะ วันนี้ก็มาพบกับ part สามนะคะ เมื่อไอ้ part สองนี่ก็ตายเร็วจังเลยเนาะตายแบบดื้อๆเลยทั้งที่มัวแต่ลีลาเนาะ มันวิ่งเร็วมากอะว่าเนาะ งั้นก็ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไป เอาเอาใต้ใต้คลิปไปนะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ โอเคมา part สามเลยกันดีกว่านะคะนะคะ ก็ฮะ <coughs> part สามนี้ก็จะเป็นเอิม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 เออเออด่านสามด่านสามเนาะ เดี๋ยวรู้เสียงแป๊บสั่งความไม่ดี ประมาณนี้ โอเคนะ โอเคก็มาเข้ากับเกมนะคะ skin หายอีกแล้วเป็นไรเปล่าวะ โอเค นะ ต่อไปก็มากันเซิร์ฟที่สาม อุตตะ น่ากลัวจุง น่ากลัวสแมลสแมลอะไรสักอย่างนี่นะ โอ้ ถ้าทำจะยาก อุ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิด โอเคเข้าไปกันเลยดีกว่า Start game Slendytubbies ฉันจะค้มแกให้ได้ มั้ง โอเค มาละ ว่าไงนะ ไม่มีอาณาเขตเหรอ ทำไมอย่างเงี้ย ปะโถเอ้ยเนาะ โอ้โห ไม่ด่านวิ่งเร็วชิบหาย มันคงไม่หลอกนะ ที่ด่านนี้มันวิ่งเร็วจังวะ อ่า ชิบหาย ทำไม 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 ไม่พลาดที่ถึงจบเร็วเช่นนี้ อันนี้ก็ประมาณตัวอย่างนะคะ ถ้าเห็นแล้วก็อย่าไปวิ่งตามทางที่วิ่งนะคะ ที่ที่ Zero One วิ่งนะคะนะคะ ทำไม part สามมันจบเร็วอย่างนี้อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทำไม part สามมันจบเร็วเช่นนี้ งั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ขอเล่นแค่ตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้าเล่นของจริงคือเต็มๆรัวๆนะคะ ก็น่าจะเป็น part สิบ part สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเล่นของเซิร์ฟของคนอื่นนะคะ อาจจะมีมีฮีโร่เพนทีวีมาเล่นด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเจอนักแคสเกมอะไรอย่างนี้มาเล่นด้วยก็ได้นะคะ ต้องขอจบ part สามเท่านี้นะคะ ช่วยกดแชร์กด subscribe กดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปนะคะ อย่าทิ้งไว้ข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะรอทำ part สี่รอเลยนะคะ